บางเวลาที่ฉัน
สวัสดีค่ะ ชื่อวิไลภรณ์ แสนสามารถค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ห้องกอไก่ รุ่นที่ 14 ค่ะ วันนี้ก็จะมากราบขอพรคุณพ่อคุณแม่ในวันขึ้นปีใหม่นะคะ
บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี
เป็นกิจกรรมที่ดี
มีทุกสิ่ง
ส่งเสริมความสัมพันธ์
แต่ฉันโชคดีจริงๆที่
ทางด้านครอบครัว ถือเป็นกิจกรรมในวันปีใหม่ที่ดีครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดีอยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ